สวัสดีค่ะ วันนี้เอาผลงานยืดโคนดัดปลายงุ้มตัว C แบบธรรมชาติผมสั้นมาให้ชมอีกแล้วนะคะ หลังจากตัดแต่งทรงลงน้ำยาครบเวลาเรียบร้อยเราก็จะพาลูกค้าไปทำความสะอาดผมนะคะ พร้อมบำรุงให้เรียบร้อยก่อนที่จะมาม้วนแกนดัดนะคะ หลังแกะแกนดัดก็จะได้ลอนประมาณนี้เลยค่ะ ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เพราะเราจะทำการหนีบคลายลอนออกนะคะ ก่อนที่จะลงตัวล็อกนะคะ พอครบเวลาแล้วเราก็จะพาลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินพร้อมบำรุงให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะพาลูกค้ามาเป่าผมนะคะ พร้อมแนะนำวิธีเป่าวิธีดูแลให้นะคะ วิธีเป่าก็ไม่ยากเลยค่ะ ทรงนี้เป่ากระจุยกระจายตามในคลิปเลยนะคะ หลังเป่าแห้งนะคะ เราก็จะใช้มือจัดทรงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะให้ลูกค้าเช็คทรงผมนะคะ นี่คือทรงผมที่ได้หลังเป่าแห้งแบบกระจุยกระจายทันทีนะคะ ไม่มีไดร์เก็บทรงแน่นอนค่ะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ ชอบกันไหมคะ บอกเลยค่ะทำแล้วสบายสุดๆค่ะ แค่สระเป่ากระจุยกระจายก็จะเข้าทรงสวยแบบนี้นะคะ สวยธรรมชาติเหมือนท่านเดินออกจากร้านสระไดร์เลยค่ะ ไม่ต้องไปนั่งหนีบทุกเช้าให้ผมแห้งเสียแล้วนะคะ สอบถามเพิ่มเติมจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ